สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ ในช่วง Random Set ในวันนี้เนี่ยพอดี ผมขออนุญาตลงช้าไป 1 วันนะครับ ก็มาลงในวันนี้เนาะเป็นวันอังคารแทน เพราะว่าพอดีผมถ่ายคลิปตัวทำคะแนนในด่าน ตัวนี้ครับที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับ ก็คือคลิปทำคะแนนของด่าน สักครู่นะโหลดนานนิดนึง อ่ะเนี่ยครับด่านที่3ก็คือทะเลทรายโยเกิร์ตมหัศจรรย์พอดี <laughs> รู้สึกผมอยากขอลงคลิปนี้ก่อนนะครับ ผมก็เลยนำช่วง Random Set เนี่ยมาลงในวันนี้แทนนะครับ ก็คือวันอังคารนะครับ อ่ะก่อนที่ เราจะเริ่มไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้กันสักเล็กสักน้อยเนาะนะครับ อัปเดตใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็จากที่ผมไปดูมาเนี่ยก็คือเห็นว่า จะมี Breakout ด่านใหม่มาแล้วเนาะก็คือเป็น Breakout ทะเลทรายโยเกิร์ตก้านะครับเขาบอกว่าเป็นทะเลทรายโยเกิร์ตก้าโฉมใหม่นะครับ ก็คือเหมือนนำด่านเนี้ยมาเป็นแบบด่านใหม่อะเนาะนะครับ ผมอยากเห็นอยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนะว่า ด่านจะออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็ด่านจะ ยากประมาณไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ แล้วก็รวมถึง คุกกี้ตัวใหม่นะครับ ที่จะ มาด้วยเนาะรู้สึกจะเป็น คุกกี้รสตะขาบนะครับ ที่ตัวใหม่ที่จะมาด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูอัปเดตเต็มในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็สมบัติ Legendary ชิ้นใหม่ใช่ปะ ผมจำได้ สมบัติ Legendary ที่จะมาในรอบนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นชิ้นที่3แล้วเนาะนะครับอันนี้ที่ผมทราบมานะครับมีสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่นะครับ ก็พอดีผมกอคลิปอยู่หาไม่เจอแต่จำได้ว่ามันมีนี่เจอละ อ๋อหน้าตาสมบัติก็จะเป็น รูปตะเกียงนะครับเป็นตะเกียง ชื่อสมบัติเหมือนจะบอกว่าตะเกียงแห่งฝันนิรันดรใช่ปะเนี่ยครับชื่อสมบัติ นะครับเป็นสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่นะครับรู้สึกถ้าให้นับในเกมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ชิ้นที่3แล้วเนาะ ชิ้นแรกรู้สึกจะเป็นหยดเพลิงชิ้นที่2เป็นเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์นะครับแล้วก็รวมถึงชิ้นที่3นะครับก็คือตัวตะเกียงนะครับประมาณนี้ ก็มีสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปรอดูอัปเดตเต็มในวันพรุ่งนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากรอกคูปองกัน คูปองก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้กรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ในคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน EXPLORING แล้วก็ YOGURCA อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวโค้ดนะครับ ก็คืออย่างถ้าผมกรอกไปแล้วเนี่ยถ้าผม กดซ้ำจะขึ้นอะไรนะผมจำไม่ได้ละ อ๋อเขาบอกว่า คุณได้ใช้คูปอง ชนิดเดียวกัน สำหรับบัญชีนี้แล้วอ๋อก็คือถ้าสื่อประมาณว่าเราได้กรอกโค้ดคูปองอันนี้ไปแล้วอะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ไปกรอกก็สามารถไปกรอกกันได้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นโค้ดคูปองลูกบาศก์ใส่ลุง300อันนะครับโค้ดนี้จะกรอกได้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 6 โมงเช้านะครับก็คือวันที่29มีนาคมตอน 6 โมงเช้านะครับก็คือหลังจากนี้โค้ดก็จะหมดอายุเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยเนาะสำหรับช่วง Random Set นะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะสุ่มได้เซตอะไรมาวิ่งกัน โอ้ตื่นเต้นละ <laughs> อยากรอดูว่าอัปเดต ที่จะมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็รวมถึง โหมดแชมเปี้ยนลีกซีซั่นใหม่ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าด่านใหม่ที่จะมาเนี่ยในซีซั่นหน้าเนี่ยจะเป็นด่านอะไรนะครับเพราะว่าอย่างด่าน ที่หนึ่งเนี่ยก็คือด่านตัว หุบเขามังกรแดงก็จะไปแล้วนะครับในซีซั่นหน้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวด่านที่3ก็จะมีด่านใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวมารออันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นว่าด่านใหม่จะเป็นด่านอะไรเนาะนะครับ เพราะว่าในซีซั่นปัจจุบันเนี่ยซีซั่นชื่อซีซั่นอะไรนะ อาบาเนโลนะครับก็คือใกล้หมดซีซั่นแล้วนะครับ อ่ะมาเราเริ่มเล่นกัน โอเค1 2 3โอเคได้แล้วนะครับ สัปดาห์นี้สุ่มได้คุกกี้ซินนามอนนะครับเป็นผัดแรกนะครับ ก็คือตัวนี้เลย แล้วก็ผัดที่2ที่สุ่มได้นะครับ เป็นคุกกี้ Butter Bear นะครับ แล้วก็เพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นที่สุ่มได้นะครับ เป็น ตัวเม่นดำปักเข็มนะครับ เป็นเพชรของครีมเคอร์แลนนะครับ แล้วก็สมบัติ3ชิ้นนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะมีไม้ตีไข่ครีมเยลลี่นะครับ บูมเมอแรง แล้วก็ เข็มที่ส่งสวรรค์นะครับอ่ะพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลย รู้สึกเดี๋ยวจะมีฟื้นคืนชีพจากตัวคุกกี้ด้วยฮะสำหรับตัว ซินนามอน โอเคหมดนาไทม์ครับ โอเคฟื้นนะครับ ฟื้นรอบหนึ่ง หมดครับ 311 ล้านสำหรับผัดแรก มาต่อที่ผัดที่สอง อุ้ยนึกว่าตกหลุม ตกใจ หมดครับ 489 ล้าน โอเค อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วง Random Set ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็ใน part นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าอัปเดตใหม่ที่จะมาในปลายเดือนมีนาคมนี้เนี่ย จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ